สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาอยู่กันเต สวนไม้ด่างบ้านจ่าสูวันนี้ EP นี้จะมาพบกันบอกว่า อะไรนะด่างลายวากิวใช่ไหมน้องตรงไหม
ด่างวากิวค่ะ
ด่างวากิวค่ะบอนกระดาษด่างด่างวากิวลายวากิว
กิว
อันนี้คือลายวากิวจ้ะอธิบายหน่อยจ้ะ
ก็คือด่างต่างใบอะค่ะด่างกระจายด่างด่าง ด่างแบบไม่มีตรงไหนแต่ไม่ด่างเลย ด่างแบบตาลายค่ะ
ด่างแบบตาลายก็เยอะกว่าด่างวากิวนะคะถ้าด่างตาลายนี่คือด่างวากิวจ้ะนี่ก็คือจะเป็นบอนกระดาษลายด่างวากิวนะเนี่ยแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม
ถ้าใบนี้ไม่ใช่ใบนี้จะเรียกว่าด่างซ้อนด่างค่ะ
ด่างซ้อนด่าง
ค่ะ
แต่
ด่างไม่เยอะ
มันอันนี้คือวากิว
เกี้ยวตับข้าวมันก็จะออกเป็นเต้าก็เรียกว่าด่างซ้อนด่าง แล้วก็ลายตาลลายตาลกัน
อันนี้คือลายตาลปลา
น่าเป็นใบโน่
อันนี้ด่างวากิวก่อนมันอีปีนี้คือด่างวากิวก่อน นะคะอันนี้คือด่างวากิวแบบนี้นะทุกคนถ้าว่าทุกคนสงสัยว่าเฮ้ของเราด่างอะไรก็คือเข้ามาเลยอีปีนี้เลยด่างวากิวจากอีปีนี้ก็พูดมากเดี๋ยวพบกันอีปีหน้า ขอบคุณค่ะ